สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวเซียนท้อนะคะ เซียนท้อทรงรักบี้นะคะ สายพันธุ์จากไต้หวันนะคะ อันนี้ลองชั่งดูแล้ว ประมาณห้าขีดนะคะ ผลก็ใหญ่ได้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ สวยนะ นี่นะคะ ตามเสียงเรียกร้องนะคะ มีคนอยากให้รีวิวนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะผ่าให้ดูข้างในนะคะ เดี๋ยวกิโลเลย กัดกินไหม นี่นะคะ เดี๋ยวผ่าตรงกลางเลยจะได้สวยๆ เอางี้ดีกว่า ไม่มีเวลานะคะ ก็ปล่อยให้มันมันงอมแล้วแหละเนี่ย ข้างนี้มันช้ำๆนิดนึง อ่า อู้ อ้าว เดี๋ยว นี่นะ ได้แล้ว โอ้โห โอเม็ดงอกแล้วค่ะ
อื
แสดงว่ามันแก่จัด
ม
โอ้ น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินเนาะ เซียนท้อนะคะ ทรงรักบี้ ตัวนี้ออกลูกทั้งปีนะคะ ปลูกประมาณสองปีขึ้นไปก็เริ่มติดผลนะ โอ้ เนื้อข้างในเนียนมากเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวลอง ลองชิมดูนะคะ ลองตักดูเนื้อน่ากินมากเลย ไม่เป็นเสี้ยนนะคะ ไม่เป็นเสี้ยน เดี๋ยวลองตักดู อันนี้ตรงนี้แกนเม็ดมันนะคะ นี่ เนื้อละเอียดมากเลย จะชิมแล้วนะ นี่ <laughs> นะคะ อือหือ มันมากค่ะ มันหวาน หอมนะคะ มันหวานหอมไม่ติดฟันนะ ไม่เป็นเสี้ยนด้วยค่ะ ไม่ฝาดนะคะ ไม่ฉุน อืม น่ากินไหม <laughs> เดี๋ยวตกโต๊ะนะลูก ดูเนื้อชัดๆเลยนะคะ ไม่เป็นเสี้ยนนะ เป็นตักให้ดูเลยค่ะ อืม อร่อยมาก เนื้อไปทางมันหวานญี่ปุ่นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกิ่งพันธุ์นะ ก็ติดต่อเปิ้ลเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม นะ ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าห้าเจ็ดสาม หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ โอเปิ้ล แปดเก้า นะคะ หรือจะเป็น Facebook สวนมะมะเดื่อฝรั่งน้อยหนานะคะ เซียนท้อทรงรักบี้นะคะ สายพันธุ์จากไต้หวันนะคะ อร่อยน่าปลูกติดผลไวแล้วก็ติดผลทั้งปี สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ
แม่
อืม